เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นางดวงสุมาลย์ ชื่นชูจิต ผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้นำรองผู้อำนวยการทั้ง สี่ ฝ่าย คณะครู นักเรียน จัดกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์เก้ารูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้รับเกียรติจากนายสมใจ สัตบุตร ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในพิธีถวายพานพุ่มดอกไม้ ร่วมร้องเพลงราชาผู้ทรงธรรม มีการแสดงดนตรีและขับร้องจากนักเรียนชุมชนดนตรีสากล การแสดงจากนักเรียนชุมชนนาฏศิลป์ การแสดงชุดรำสำนึกพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทั้งนี้ผู้บริหารได้นำคณะครูและนักเรียนร่วมกิจกรรมจิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สุกัญวลีสุวรรณรายงาน